สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับพี่น้องปอปายสู้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอแม่สุภาพพอดีเลย ก็มีของขวัญปีใหม่นะครับ มามอบให้กับแม่สุภาพนะครับ ไปเราไปสวัสดีปีใหม่แม่สุภาพย้อนหลังกันแล้วกันนะครับแม่สวัสดีครับ
เอาน้องไป โอ้
สวัสดีปีใหม่ครับแม่
สวัสดีปีใหม่ครับโอ
สวัสดีคร
ขอให้แม่สุขภาพแข็งั
้ย
บ
แรงนะคร
ครับผั
บอายุมั่นขวัญยืนนะแม่เด้อ
มอืมเดี๋ยวปีปากก่อนก่อนก็ไว้ใจเจ้าได้หนิ
ครับ ตรวจแล้วแม่ตรวจแล้ว
บ่โอ้ลูกไป
ครับแม่ ครับ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
ครับ
พระเจ้าลูกไป
สุขภาพแข็งแร งอายุดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
ครับ
รวยรวยรวยไปด้วยกันนี่แหละเพชรลำเพลินมาซอยกันสร้างมาซอยกันเฮ็ดให้
ครับ
เอฟ ซี ให้แฟนคลับได้ฮักได้หอม
ครับ
ให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้มาไล่รถข้อคือเก่าเด้อลูกเด้อเอา
ครับแม่สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวยรวยรวยปังปังปังโอ้ โคตรโคบัก
ไปสวัสดีคร
สวัสดีปีใหม่นะ
โม่บักแดงพระเอก
ับครับ
ครับ
ลิเก
ครับสวัสดีครับ
พระเอกลิเกวันนี้มาเป็นพระเอกลำเพลินพี่น้องจวดจาดฟาดบึ่มพันนะ
ครับแม่ครับ ขอบคุณครับ
เอาขอบใจ
กับ ข้าเจ้าบอกข้าเจ้านั่น
เอาข้าวเจ้าข้าวเหนียวมา
ให้พ่อ
ครับ
นี่เอา
นะข้าเจ้านะ
แม่
เอามาข้าวเหนียวมานี่ข้าวเจ้ามาข้าวเจ้าก็คือกันได้อลูกเด้อปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณแม่สุภาพก็ขออวยพรอวยชัยให้ลูกข้าวเจ้าข้าวเหนียวจงมีแต่ความสุข
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งอยู่หลอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดโควอยก็จะมาไกลมาไกล
อ่า
ให้ร้องดีเสียงดีให้ได้มาไล่ล้นคอให้แฟนคลับ เอฟ ซี มาหักมาหอม
ครับผม
ให้มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสั่งอยู่กับเพชรลำเพลินนี่แหละให้โลกให้โด่งให้ดังให้ได้เป็นสองร้อยงานขึ้นเด้อลูกเด้อเอา
สาธุครับแม่
รวยรวยรวยปังปังปัง
บักลาขอ
ไปเขาได้กินทุก
ครับ
ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไร่อยู่ไปอ่ะ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานหมอลำเพชรลำเพลิน
ครับผม
โดนๆเด้อครับแม่เด้อสุขัภาพร่างกายแข็งรวยๆครับครับ
คร บเอา ครับครับครับลูกไส้ตัวนี้ลูกไส้เก่ามา
ไส้กบ
<laughs>
ใหม่
ไส้เข้า
อืมเออเอาอยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
ครับแม่
<laughs>
อยู่หลอดปลอดภัยสุกๆหมันๆ
ครับ
ครับ
นับกัน
ครับ ขอบคุณคร
ไป
โอเค
ับสาธุครับแม่
ไปล้นเคาะทุกกี่พี่อยู่